ถ้าตอนนั้นถ้ายังไม่ปัดค่อยมืดปัดกบอีกทีนึงก็ได้
ค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ป้ากลับมาถึงนาแล้ว
เพราะปกติมันหว่านเสร็จแล้วปัดกบเลย
อืม
หรือจะไม่กบก็ได้ไอ้เนี่ยตรงนี้น่ะ
อืม
ก็คือหว่านไปเลย
ทางนี้
พอเย็นนี้มันตกอีกมันจะได้พอดี
ทางนี้เขาหว่านแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยเหลือแต่ฝั่งนี้แหละ
อืม มันก็ขึ้นพร้อมหญ้านั่นแหละ มันคงจะแทรกแซงหญ้าขึ้นอ่ะไม่งั้นมันจะไม่ทันหญ้ามันจะขึ้นก่อน
เสียดายถ้ามันแดดสักสามวันเนาะ
เพราะว่าฝนมันจะหมดแล้วนะไม่แน่จะไม่ตกไม่ตกก็ได้คืนนี้เพราะเห็นว่าน้ำหมอกลงใช่ไหมเมื่อเช้า
อืม
หมอกลงแล้ว
ถ้าหมอกลงแสดงว่าฝนมันจะหมดแล้ว
อืม
อยากให้มันได้ตรงนี้ก่อน
ป้าแบกไหวไหม
หว่านให้มันเล็บๆไปเลย แล้วถ้าดินมันแห้งถึงจะตีได้ ถ้าตีตอนนี้มันก็เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ดี
โอ้ยมันก็เป็นมัน
มันเปียกมันเปียกมันเป็นรอย
แต่แต่ข่อยย่างลงไปมันยังติดตุ่มติดติด
นั้นหว่านไว้เลย มันอยู่มันอยู่ริมชายป่านั่นแหละหว่านไว้เลย
ขนาด
เหลือกี่เหลือสิบโลใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเอาไว้ให้ย่าชี้
หว่านไปแล้วสิบ
ขนาดเดินเบาๆยัง
หว่านเลย
ยังติดเลย
ใส่ถุงไว้
สมมติว่าหว่านเสร็จแล้วตั้งแต่แปดโมงไปแปดโมง
ถุงละห้าโล
หว่านไม่เสร็จกันหรอวะ
ไม่หวานมันแค่สิบนาทีเอง
เออทำไมไม่หว่านให้มันเสร็จอ่ะ
หวานแป๊บเดียว
ไม่เข้าใจว่าไอ้มืดยังตีไม่เสร็จไงก็ย่าบอกว่ามืดยัง
ไม่
เออ
ตีไม่เสร็จ
ว่า ว่า
เออ
คือถ้าหวานจริงๆอะมันแค่สิบนาทีต่อไป
หวานปุ๊บฝนตกเลย
ไม่หวานไม่ไม่ไม่นานหรอกเขา
หว่านกี่โมงป้าทักไลน์มาพี่เอ็นส่งฟ้าสว่างสวัยไปให้เลย
โอ้ยตอนที่ส่งไปยังสว่าง
เออฝน
ตอน
อยู่เลย
ยังไม่ได้คิดว่าจะตกเนาะ
นั้นนะยังสว่างแล้วก็ตีเส้นกันอยู่
เออ ทีนี้ป้าบอกว่ามันกำลังไปมันกำลังไป
เออปุ๊บ
มันมาเลย
ค่อยถึงคอนโคนแล้ว
เราก็ไปทำห้องกับกับดาดาอยู่นู่น มืดมาเลยทีนี้
หว่านให้มันทันกันนั่นแหละทันฝนด้วยเพราะว่ามันน่าจะหมดน่ะถ้าฝนมันตก
โอ้โห
เออ
เย็นเนี่ย
มายาชีเปลี่ยนชุด
เพราะถ้าหากว่าอันนั้นมันก็จะแบบ ก็ตีเอาก็ได้ตีดินเอาตอนนี้ไม่ได้ยาก
ไงมามิว
เออหวานแล้วให้มันดินแห้งก้อยตีก็ได้
ให้มันดินชุ่มมันแหละหว่านไปเลยให้มันหมดไปเลย มันขึ้นไม่ขึ้นค่อยว่ากัน
ห้องไอ้ภาษาพี่เอ็น
ไปจะได้ไปหว่านไปไปหว่านให้เร็วๆไปลูกไป
ออฟฟิศ
นู่นแอดมินเอ็นน่ะ
พี่เอ็น
แอดมินเอ็นยัง
ยังยัง
เว้นทางเดินมาแล้วใช่ไหมเสือ
อยู่จ้ะ ไปแม่เฮ้ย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 
เว้นแล้วค่ะ
เว้นแล้วเนาะทางยาวก็ไปไปถึงถนนแล้วนะ ถึงที่ถึงที่เขาไถไว้นะ
มันยังไม่มีเชือกแต่มัดไว้แล้ว
ไอ้เปรี้ยว มันเอาไปไหนเชือกกันนั่งอยู่กับเขาไม่บอกเขาล่ะ
ให้มิวไปเอาเนาะ
แม่นั่งนี่ต้องเขาบดมือก็บอกเขาว่าเสือกฟังมันเอามาให้มันซื้อมามัดผ้ามัดเชือก
เอามามัดอะไรเอามา
ป้านะให้เอามาเก็บของของป้าอ้วน
สวัสดีค่ะได้เวลาพาน้องเข้าบ้านแล้วแต่น้องไม่อยากเข้านะวันนี้ วันนี้ดื้อนะ ดื้อไม่อยากเข้าบ้าน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ก็บินมา สู่รัง ก็ให้มาคิดถึง มองขึ้นมา
กินน้ำก่อน
เข้าคอกก็กินน้ำ
กินน้ำก่อนเข้าบ้าน
เออครับเนี่ยเราเหมือนต้นฉบับเกินไปเดี๋ยวติดแดง
กินน้ำ
กินเร็วๆแมงเยอะแมงเยอะ
หืมเป็นไรนะ
แมงเยอะแมลงเยอะ
อ๋อแมลงเยอะ
อืม
แล้วแมวสองตัวเกี่ยวอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อ
เขาเอาวัวเข้าคอกทีไรก็เดินตาม คิดว่าจะให้กระถินเขากินไงนั่นน่ะเขาคิดว่าจะพูดจะให้กระถินเขากิน
อืม นี่มาเป็นขบวนเลยทั้งแมวทั้งหมา อยู่เห็นไหม
ไปไปไปย่าสวยๆจากวังเยี่ยมมีผักบุ้งอ่อนๆด้วยลูกไป
อืมไปเร็วเร็วเร็ว
ไปไป มาทำตาขวางนะแม่ดา
เออมันดุนะค่อยยังบอกว่ามัน
เออมาทำตาขาวออกมาตะเกีย
เออมันสั่นหัวก็รู้
อืมไม่เมื่อกี้มันมันมันถลึงตาขาวออกมาค่อยเห็น
เอ้าก็มันตาขวางใส่เจ้าไง
เออ
เนี่ยมันสั่น ตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวหญ้านะภาษามา
อันนั้นบอ
ฮะ
บอกอไฟบอ
พื้นเปียก
มันเปียก
อืม
ไปทำไง
ไฟอันนี้กำลังสิติดแล้วล่ะ
เออ พื้นเปียก มันแย่งแล้ว มันรอดแย่งแล้ว โอ้โห อัดมันแน่นเลยนะเนี่ยกระสอบเดียวนะ หญ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลย
นี่ผักบุ้งด้วยมีเอผักโขมด้วย
เออโอ้ย
โอ้มีแต่ของดีๆ
สั่นสั่นสั่นหน่อยเสือ
เออ ฮะ
สั่นสั่นหน่อยจับสั่นหน่อยมันแน่นเกินไป
ออกไปถึงสัญญาเหรอ
เออให้มันใหญ่ๆหน่อยมัน
โอ้
เออมันแน่นไงก็เลยบอกให้ซาวๆหน่อย
อย่างแน่นเลย
ไป
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวไฟก็ติดแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะกินกันให้อร่อยนะย่าสวยมาก
วันนี้ หญ้าสวยหญ้าอ่อนดูสิอุ้ยเคี้ยวกินแบบอร่อยอร่อยเลย
หมดหมดก้านหมดกิ่งเลยเนาะ
เออเพราะว่าหญ้าอ่อนๆหญ้าอ่อนๆกินเลยลูกเอ้ย
โอ้ยุ่ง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 
ไปจำปาก็มาส่งบ่พาวัวเข้าคอกบ่ วันนี้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อ่าเดินทางมาเองนะคะ แล้วก็มีนางรำเก้าคนนะคะไป
แมวกลับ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 เขากลับกันหมดแล้วแมว
เราต้องรีบไปโอ้โหวิ่งตามแล้วเสือ
อ๋อนั่นไง
เออนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องแมวเอ้าเอ้า เจ้าตัวดำ โอ้วิ่งตามเลยนะ เอฟ ซี ดูสิ โอ้โห วิ่งจุดๆเลย ตามมาจำปาโอ้โหจำปา
เขาจะไปแต่งตัวรำนะฮะ
ไว ไวมากจำปาวิ่งจูดขึ้นต้นไม้เลย โอ้โห อ้าวจะหล่นหรือเปล่านี่ อ้าวหล่นหล่นหล่น ดูธรรมชาติไปนะคะ เอฟ ซี เนี่ย โอ้ที่เขาตามนี้ก็คือ เขาหิว อยากกินอาหาร ต้องตามแม่ เออ เร็วๆจำปาเอ้ยวิ่งเร็วๆลูก วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ ที่เขาวิ่งตามก็เพราะเขาหิวนะคะ เมื่อไหร่แม่จะให้อาหารเนาะเมื่อไหร่แม่จะให้อาหารเนาะไป พาแม่บุญเหลือบุญรอดเข้าบ้านเขาก็วิ่งตาม วันนี้มีงานรำนะคะผู้ใหญ่ใจดีมาถึงแล้วนะคะเจ้าภาพมาเองนะคะ มาแล้วนะคะ เอฟ ซี มาถึงแล้วเดี๋ยวเรารีบ ไปต้อนรับท่านนะคะ น้ำเหรอคะ
สงสารแก
ละเพราะว่าขอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อใจเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังกะคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกห้านั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโลภหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปกักให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม ส่องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
สวัสดีทุกคน กลับเก็บไว้ไม่รู้
ครับเด็กกาดีๆนนมด
เดี๋ยวมดโอ้โดนมดมดกัด
แม่มาตรงกลางเลยค่ะแม่
อ๋อมดกัดมดกัด
จ้ะ
ครับ
ตรงกลางตรงนั้นมีมดขยับมาขยับมาค่ะมีมดไต่ตรงขอบ
อ่ะมดมด
มดเหรอ
พอดี
ไหนอะ
อ่าโอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะตรงนี้พอดีพอดีขยับเข้าค่ะขยับเข้าค่ะ
ประเทศข้าวครับมีตากล้องที่กิตติมศักดิ์ด้วยนะครับตอนนี้
เห็นเห็นไหมคะเห็นไหมคะป้า เห็นหมดทุก
อ่า
คล้องมาคล้องคล้องคล้อง
คนไหมทุกกล้องไหมคะ
ไอ้ปุ๊ขยับเขามีไม่เห็นไอ้ปุ๊เห็นแต่ไอ้เปรี้ยว
คล้อง คล้อง
เออ
เอียงเอียงเข้าเพียงเอียงเข้าเอียง
คล้อง
เอียงเอียง
เอียงเฉียงเฉียงเข้าโอ
เดินมาเฉียง
ไม่
เค
เฉียงเฉียง
ไม่ไม่
มาด้วยมาด้วย
มา
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เดินขึ้นมาข้างหน้านะมันจะโอเคโอเคได้ได้
หนึ่งสองสาม
ป้านี้ มาไหมป้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
นะขอให้ทุกคนแหละทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคน
ครับ
ค่ะ
และขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่อยู่ที่นา
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่อยู่ที่นา
ขอให้แม่น้อยอายุ
ค่ะ
เป็นเพื่อนลุงกับป้า
มั่นขวัญยืนเน
สุขภาพแข็งแรงนะแม่
อะ
ค่ะ
นะ
สุขภาพร่างกาย
ค่ะค่ะและสำคัญ
ค่ะ
อ้วนขึ้นนะแม่น้อยอ้วนขึ้น
ที่สุดเลยทุกคนนะ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทร
มีแต่คนบอ
เผื่อเผื่อหลายท่าน
ไปนานๆนะ
กว่าอ้วน
เผื่อ
ค่ะ
คะ
หลายท่านอาจจะยังแบบไม่เคยเห็นหน้าตานี่คือคุณแม่น้อยนิวยอร์กนะครับ
ย่าว่าอ๋อ
ค่ะตัวจริงค่ะวันนี้ตัวจริงมา
ตัวจริงเสียงจริง
ปีปีนี้ก็อ้วนขึ้นนะ
อ๋อนี่นี่ อะไร
แก้มแก้มป่องขึ้นน่ะ
หุ่น